ยอดคุ้มแปดนะครับวันนี้มากับ
หนูต้อง
ภารกิจหนึ่งใบเทานะเราจะคีบกุญแจได้กี่ตัวโอเคครับ
อ๋อไม่ได้ใช้
เฮ้ยพี่กวิน
น่ะ
อะไรวะ ตัวนี้ตัวบนถึงปะ
เฮ้ย
โอ้โหถึงใช่ปะ โอ้ยพี่กวินเก่งเกินว่ะผมกลับบ้านดีกว่าพี่อ่ะ
บ๊ายบาย
เธอจะมา
เป็นมอนชี
ดูก่อน
สองพัน
ดูก่อนได้อยู่เลย
เฮ้ยลงอีกแล้ว
สั่งข้าว
สวยเออ
ให้
ไม่เป็นไร
แหม
มาถึงกล้อง
เฮ้ย
อุ้ย
เย่
รอบละหนึ่งแปดศูนย์เอาร้อยเอาร้อยครับร้อย
ร้อยนะคะใครรับ
พิมพ์คิดพี่พี่โยนมาเลยจ้ะ
เอ้ยโอ้โหมาแล้ว
เพิ่งลงเมื่อกี้ค่ะ
เอ้ย
แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้น้องเอมี่
แอบส่องแอบส่องอ่าได้อีกตัวเอายาง
โอ้โห
หากดูแล้วชอบใจพี่กวินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม